สวัสดีครับ CTW Rider ครับ 28 กันยา 68 พามาชมรถเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar 400 Classic เอกสารสรรพสามิตนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมด คันก่อนหน้านี้ที่เป็นแฮนด์โหนสีดำที่เป็นขาวแดง 2 คันก็ไปหมดแล้วนะครับ และคันนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานเหมือนเดิมนะครับ กับ Yamaha Dragstar 400 Classic ทำไมคนถึงชอบเหรอ ผมว่ามันเป็นรถที่ทรง คลาสสิกอะ่ะ คือ คนเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะดูว่ามันเป็นดูแบบดูแก่นะแต่ถ้าถามว่า เป็นรุ่นผมอะประมาณ 20 ปลายปลาย up นะครับ หรือว่า 30 up เนี่ย ผมว่ามันดู สวย นะครับมันแบบดูคลาสสิกนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงของ Drag เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีโซ่สเตอร์ ไม่มีหม้อน้ำ นะครับ มันก็เลยได้รับความนิยมนะ แล้วก็รถสภาพดีๆเนี่ย ค่อนข้างหายากในปัจจุบันแล้วนะครับ เพราะว่ารถมันเลิกผลิตไปแล้ว อายุก็ 20 ปีขึ้นแล้วนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar 400 Classic นะครับ ตัว Analog สีเดิมโรงงาน นะสภาพนี้ หายาก แน่นอนนะครับ เพราะว่ารถ 20 ปี 20 ปีแล้วสภาพเนี้ย ลูกค้ามาลองดูครับ ก็คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นให้ดูข้างหน้าก่อนนี่คันนี้มาเต็มนะ ข้างหน้าก็จะมีพวกชุดสปอตไลท์นะครับ ชิวหน้าสูงสูงนะลดแรงปะทะนะครับกันล้มพักเท้าอันใหญ่ มีครบนะ ชุดสปอตไลท์นะครับ ไฟหน้ามีหมวกด้วย นะครับ เป็นของแต่งนะ ชุดสปอตไลท์ก็เป็นของแต่งนะครับ ตัวคลาสสิกนะครับนี่ กระบอกโช้คเดิมแน่นอนนะครับนะ มีสภาพเก่าตามอายุนะครับ คันนี้ลูกค้าความคุ้มค่าที่ได้ยางใหม่นะครับ เบิกใหม่ให้เลยนะครับ หน้าหลังนะ มูลค่ายางตอนที่เบิกก็ประมาณ 6,000 6,000 6,000เท่าไหร่6,000 นิดๆแหละ ไม่รวมใส่นะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ย มีการชุบโครเมียม มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะบุดุมปัดเงาซี่ลวดชุบใหม่ ขอบล้อชุดใหม่นะครับ ก็มีการเก็บสภาพมาแล้วนะ จุดต่อมาก็คือท่านได้กันล้มนะครับ ตรงรุ่น สภาพโคตรดีไม่มีรอยเลย นะ แล้วก็ คันนี้เป็นท่อเดิม นะครับ ท่อเดิมโรงงานไม่เคยผ่าเสียงเงียบโครเมียมสภาพค่อนข้างสวย ให้ดูสภาพโครเมียมครับ พักเท้าเป็นพักเท้าอันใหญ่นะครับ เป็นฟอร์บอร์ดอันใหญ่ แล้วก็คันนี้ได้ชุดสีเดิมโรงงาน เดิมโรงงานก็คือเนี่ยมันจะเป็นเส้นตัดลายนะ ครับ ปลอกแฮนด์ใหม่นะ กระจกมองข้างดูสังเกตพวก มือเบรกปั๊มบนนะก็สภาพ รถ 20 ปีสภาพก็เดิมๆแห้งๆนะ ครับ ดูเลขไมล์กันหน่อย ถ้าติดต่างไมล์ไม่ ไมล์มันน้อยอ่ะ 28,000 แต่ว่าอย่าไปซีเรียสนะครับเผื่อบางทีสายไมล์มันขาด แต่ก็เหมือนแบบ มันถูกปั่นไมล์มาน้อยอ่ะแค่ 28,000 นะรถก็ค่อนข้างสดนะครับปลอกแฮนด์เบิกใหม่กระจกมองข้างมีครบนะครับ โครเมียมสวยนะครับ พวกฝาข้างเนี่ย อันเนี้ยของเดิมโรงงานเลยนะที่เป็นเพจ นะครับ เบาะเดิมนะ ด้านหลังเนี่ยล้อมีการ ชุบโครเมียมมาแล้วนะครับ พวกขอบล้อซี่ลวดชุบมาแล้วดุมเดิมนะครับ นี่ โลโก้ยามาฮ่านะครับ ด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวโคมส้มที่ติดแผ่นป้ายอยู่ครบเดาว่าเจ้าของเก่าน่าจะอยู่นครนายกแน่ๆเลย นะครับ อันนี้ใบเสร็จสรรพสามิตที่แบบ ซีล็อกไว้ติดรถนะครับตัวจริงอยู่ในซองเอกสารนะครับ แล้วก็คันนี้มีพิงหลังให้ นะของแต่งตรงรุ่นอีกหายากนะ ไปซื้อแยกก็เท่าไหร่อ่ะ 2,000 นะครับ Yamaha Dragstar 400 ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ เพลาสะอาดขอบล้อใหม่ๆซี่ลวดใหม่ๆนะ พวกสติกเกอร์อยู่ข้างในนะครับ เบาะเดิมโรงงาน นะครับ โครเมียมสภาพสวย นี่เป็นเพจนะ ของเดิมนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ พักเท้าอันใหญ่นะครับ ชุดสีเดิม ชุดสีอาจจะมีตำหนิตรงเนี่ยบังโคลนหน้า นิดหน่อยนะรอยถลอกแต่ว่า ตรงถัง ไม่ค่อยมีถังสวย นะครับ ดูให้ละเอียดนะ ถังสวย ฝาข้างสวย บังโคลนหลังสวย เดี๋ยวผมพยายามไล่ดูให้ อาจจะมี รอยนิดหน่อยตรงนี้นะ ครับ ถังโดยรวมสวยครับ โอเคโครเมียมสวยนะครับ ฝาบนฝาบ้างไม่มีพองนะ ตัวที่ครอบเพลานะครับ สวยฝาบน ทั้งสองฝั่ง นะ เนี่ยมือเบรกยังดูแบบแห้งๆเดิมๆนะ กันล้มสวยกันล้มไม่มีรอยเลยครับ โครเมียมเงานะ คร่าวๆประมาณนี้ โดยรวมถือว่าเลี่ยมอยู่ นะครับ รถค่อนข้างสะอาดและค่อนข้างใหม่นะ ได้ยางก็คุ้มแล้วครับ ยางไม่ต้องไปซื้อยางใหม่นะโดนอีก 6-7 พัน ชุบโครเมียมก็ประมาณ ล้อก็ประมาณเกือบ 6-7 พันน่ะ ถ้าถอดไหนจะค่าถอดแรงถอดประกอบอีก นะครับ มูลค่ายางกับพวกชุบโครเมียมเนี่ยก็น่าจะหลักหมื่นนะ ประมาณเกือบ 20,000 ละ 20,000 บวก นะ สวยอยู่ นี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องครับ ดูระบบไฟกันหน่อย กุญแจแดกผมจะบอกเสมอนะว่ากระดกแล้วก็บิดนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ ไฟหน้านะ สปอตไลท์นะครับ ไฟฉุกเฉิน เครื่องเงียบจัดเลย นะ สูงต่ำ โอเคไฟเลี้ยว ครับ หน้าไมค์ติดนะ มองเห็นป่ะ ถ่ายกลางวันมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะสว่าง ติดหมดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว แต่ดัง นะครับ มาดูความนิ่งของตัวเครื่อง เนี่ย เงียบจัดเลย ให้ฟังเนี่ย ไม่มีสะดุดเลย ลองเบิ้ลดู นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ Yamaha Dragstar 400 Classic เอกสารสรรพสามิตใบเสร็จตัวจริงนะครับ คันนี้ราคาที่ 68,000 นะ 68,000 บาท ได้ยางใหม่ หน้าหลังนะครับ ได้โครเมียมล้อใหม่ หน้าหลัง ได้ชิวหน้า ได้สปอตไลท์ ได้พิงหลัง เอาไปที่ 68,000 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ